ไงมาชิมน้ำน้ำหวานหน่อยวันนี้เป็นไงเทสอันนี้น้องใหม่ที่สุดในตลาดเราเลยนะ ทำไมไม่ใส่หมวกล่ะแม่ค้า โอ้ยไปซื้อหมวกเขาได้ใบละบาทข้างบน เอามาน้ำหวานกันกินกับน้ำหวานมาเนี่ย
อ๋อบุฟเฟ่ต์เหรอ
นี่อย่างนี้ดีเลยพี่เอกดีเลยโอเคเลย
ครับ
โอเคเลยนะอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ อืมโอเค เขาให้เขาให้ยืม แม่ค้าต้องใส่หมวก ต้องใส่หมวกต่อเอวเอวยังใส่เลยเห็นปะ อร่อยแล้วทานทาน อันเนี้ยบุฟเฟ่ยี่สิบบาทตักเอาเองเลยแล้วแต่มึงจะตัก
อืม
พี่ยายตั้งชื่อร้านว่าอะไรนะ อ่าร้านขนมหวานบุฟเฟ่แล้วแต่มึงจะตักไปพิมพ์ป้ายมาด้วย
เออ เพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เอ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
อ๋อ
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel โอ้ดีมันเข้ากัน
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
ดัง
เนี่ย
ตามไป
เอ้ยแล้วแล้วผมพิมพ์ว่าอะไรครับผู้ชม ผมพิมพ์วันที่ก็ดี
อันนี้ร้านนั้นวันนั้นยังไม่ได้พูดเขาบริจาคเราพี่เอก
ครับ
ร้านอะไรเนี่ยหมูทอดพารวยนะเหมือนกับว่ามีคนมาเรียนกับเขาเยอะ แล้วเขาสอนสูตรให้ด้วยนะสอนเขาด้วยนะ คือบ้านเราไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย พร้อมที่จะสอนสูตรให้ทุกคนที่อยากรวยนะใช่ป่ะ
ครับ
แล้วร้านเนี้ยค่ะ
มีคนถามอยากจะเรียนสูตรนมโคกอะครับ
พี่เอกต้องอยู่กันแบบว่าแบบห่างๆกันหน่อยลมจะได้เข้า
ครับ
อย่าชิดกันเกิน ไหนมาชิมน้ำน้ำหวานหน่อยวันนี้เป็นไงเทสอันนี้น้องใหม่ที่สุดในตลาดเราเลยนะ ทำไมไม่ใส่หมวกล่ะแม่ค้า โอ้ยไปซื้อหมวกเขาได้ใบละบาทข้างบน เอามาน้ำหวานกันกินกับน้ำหวานมาเนี่ย
อ๋อบุฟเฟ่ต์เหรอ
นี่อย่างนี้ดีเลยพี่เอกดีเลยโอเคเลย
ครับ
โอเคเลยนะอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ อืมโอเค เขาให้เขาให้ยืม แม่ค้าต้องใส่หมวก ต้องใส่หมวกต่อเอวเอวยังใส่เลยเห็นปะ อร่อยแล้วทานทาน อันเนี้ยบุฟเฟ่ยี่สิบบาทตักเอาเองเลยแล้วแต่มึงจะตัก
อืม
พี่ยายตั้งชื่อร้านว่าอะไรนะ อ่าร้านขนมหวานบุฟเฟ่แล้วแต่มึงจะตักไปพิมพ์ป้ายมาด้วย
เออ
แล้วแต่มึงจะตัก
ยี่สิบบาทเพื่อน
อ่าอะไรเนี่ยพี่ยาตั้งชื่อให้นะแล้วแต่มึงจะตักไปเอาปายมาปิดด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลย
อ่า นะครับ
วันนี้วัน
มีกี่อย่างครับเนี่ย ประมาณกี่อย่างยี่สิบอย่างถึงไหม นะฮะ แล้วแล้วแต่ตักเพื่อนแล้วแต่มึงจะตักเพื่อนพยาตั้งให้นะฮะ ได้เขียนในตลาดมันเขียนได้คนยิ่งชอบอืม อันนี้ก็คือยี่สิบบาทเหมือนกัน นี่เพื่อนแล้วแต่มึงจะตักพิทยาตั้งให้เรียบร้อยแล้ว
จะได้ลงเข้า เออเมื่อวานนี้ยังกับเล่นลิเก จะเล่นลิเก
เที่ยวไทยไหน
ร้านพี่เอกร้านพี่เอกผ่านไปแล้ว ยังไม่ได้พูด
ไม่ได้ครับพูดได้
เอาแว่น <laughs> ไปบ่อยๆหน่อยใช่ไหม
อ่าร้านพี่เอกขายดีมากตอนนี้ขายกระจายไปไปกี่กี่ร้านแล้วพี่เอก
เป็นชายหน้ามาห้าเจ้าแล้วตอนนี้
เป็นชายได้ไปห้าร้านแล้วตอนนี้สมัครไม่อั้นเป็นชาย
ห้าล้านบาทอะครับเฮ้ยห้าล้าน
อ่าห้าร้านห้าร้าน
ห้างร้าน
อ๋อห้าล้าน
ได้ไปห้าร้านแล้วเป็นชาย
ตกใจครับ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนแกงอะไรนะเพื่อน
นี่นะแล้วก็ ลูกชิ้นเขาเนี่ยนะอร่อยมากไม้ละห้าบาทเมื่อวานพี่ยาชิมอยู่ และมีน้ำจิ้มขายนะจ๊ะ
ครับ
ใครอยากซื้อน้ำจิ้มสามขวดร้อยสามขวดร้อยซื้อยกแพ็คลดให้เขาดิ
นะครับ
ซื้อยกแพ็คต้องลดนะ
รถ
ลดนะเออ ไปไม่ต้องช่วยมันลงวันนี้ปล่อยให้มันอยู่
<laughs> เดี๋ยวไม่ต้องช่วย เป็นเอกยิ้ม
ปล่อยให้มันอยู่คนเดียวเนี่ยไป ร้านนี้ร้านอะไรเฮ้ยทำไมไม่แต่งดำดงวะ
พรุ่งนี้เป็นดำ
อันนี้ไม่เป็นเหรอ อันนี้เป็นคนสวย อันนี้มีน้ำอะไรบ้าง
มีลำไยมีน้ำอ้อยแล้วก็น้ำปฏิเสธ
อ่า
ก็น้ำแร่ๆๆค่ะ
น้ำแร่ มาร้านนี้ว่ะ
<laughs>
ใช่พี่
ใช่
พี่ไปไปไหนทำอะไรมา ทำอะไรมา
ไปลงสมัครเลือกตั้ง
อ๋อนึกว่าพี่ไปตัดอ้อยมาส่งนี่
แซวนะเพื่อน
แซว
เอ๊ะนี่ร้านปลาทอด ร้านปลาทอดวันนี้จะทอดทันหรือเปล่าวะ วันนี้จะทอดทันหรือเปล่าวะ อ่า นี่ที่หลังเราเอาไก่มาทอดคู่กับร้านนู้นหน่อยดิ เดี๋ยวจะสอนสอนยากสอนเย็นในเพื่อนคนนั้นเนี่ย
<laughs>
นี่ มันสอนยากเดี๋ยวจะสอนให้เก๋ดูดิเป็นลูกศิษย์ที่ดีได้ไหม
ได้
เป็นอาจารย์ที่ดีใช่ไหมเป็นอาจารย์พี่ยานะเดี๋ยวพี่ยาจะสอนให้เป็นลูกศิษย์ที่ดี
เอาเอาเอา
ไปเอาไก่ร้านนู้นมา ไปสั่งมาเลยร้อยโลตัวละแปดสิบบาทเดี๋ยวจะสับให้ดู ไปกักไปเลยเดี๋ยวหมดไก่สดอ่ะ
ตอนนี้เลยไง
เออไปบอกเขาไว้เลยบอกว่าเอาร้อยโล
อาทิตย์หน้าดีกว่า
เพราะว่าเพื่อนมันดื้อด้านสอนยากสอนเย็น
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เออสอนมันยังไงมันก็ไม่จำ
โดนแล้ว
สอนที่
พี่ป๋องโดนแล้วพี่ป๋อง
ไม่ใช่ที่สอนเนี่ยอยากให้มันรวยไงแต่มันไม่เอาเดี๋ยวจะสอน
พี่ป๋องโดนแล้วพี่ป๋อง
อ่าไอเนี้ยไอเนี้ยหมูหมูแผ่นทอด เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยร้านนี้อยู่กันสองคนเหรอ
นี่
เปล่าเปล่าไปกินข้าวกัน
มันจะขายกันทัน
ข้าวเช้าข้าวเช้า
ฮะ
ไปไปหาข้าวเช้ากินกัน
แล้วมันจะขายทันเหรอวะ
โอ้ เจ๊ทัน
ตายหาพอดี
มีมือพ่อมือฉมัง
ร้านร้านเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนแม่ขายายแล้วไก่ให้ขายแต่ปลายาวเหยียดเลย ปลาตองคุณนี่มึงจะสั่งปลาช่อนมาให้หมดกล่องละร้อยยี่สิบบาท แล้วมึงเลิกทอดไก่นะให้เอ๋ทอด เพราะมึงอ่ะสอนไม่จำ
เดี๋ยวเพื่อน
สอนยังไงก็ไม่ได้เรื่อง
พี่ พี่ยามาแซวมาแซวพี่ป๋องแล้วเนี่ย
บอกว่าให้ขายสิบบาทมึงก็จะขายสิบสาม แต่ว่าวันนี้ขายไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสั่งปลาช่อนมาให้ขาย ฮะ